ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ขมมาชวนทำกุ้งอบวุ้นเส้นบ้านๆแบบง่ายๆนะคะ
หาบ่ได้อยู่ มึงนึ่งจะมีการหยัง
ในส่วนของน้ำปรุงเอาไว้หมัก
มาเลยหมูหมูมามาเลยลูก
วุ้นเส้นก็จะมี น้ำตาลปี๊บนะคะ ซอส หอยนางรมนะคะ ผงปรุงรส พริกไทยป่น แล้วก็ในส่วนของ
ก็มาหาหมู
ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำหวาน เราผสมกับน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ หมักกับวุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วประมาณสองห่อ ในส่วนของเครื่อง เทศที่เราใช้อบนะคะ ก็จะมีรากผักชีสัก สองสาม รากล้างให้สะอาดและทุบให้น้ำมันหอมระเหยออก ขิงประมาณหนึ่งแง่งนะคะ ล้างจะเอาตัวในเรื่องของเปลือกออกหรือไม่เอาเปลือกออกก็ได้นะคะ อยู่ประมาณสักหนึ่งแง่งเนาะ แล้วก็จะมีมันหมูประมาณ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะคะ แล้วก็จะใช้กระเทียมไทยประมาณห้ากลีบนะคะ ทุบให้กลิ่นหอมออกเช่นกัน นำมาผัดกับไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย คลุกเคล้าให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยออก แล้วก็นำส่วนของวุ้นเส้นที่เราทำการหมักน้ำซอสไว้เรียบร้อยนะคะ เข้ามาผัดกับเครื่องเทศเมื่อกี้ ให้วุ้นเส้นมีความนุ่มขึ้นนิดหน่อยค่ะ พอนุ่มเสร็จแล้วเราก็นำกุ้งนะคะ ที่เราได้ทำการล้างทำความสะอาดผ่าหลัง ดึงเส้นหลังกุ้งออกให้เรียบร้อย เข้าไปใส่ ใน การปรุงครั้งนี้นะคะ กุ้งนี้จะเป็นกุ้งขาวสำหรับการใช้วันนี้ แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบกุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งก้ามกรามก็ใช้ได้นะคะ ใส่กุ้งไปเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการคลุกเคล้าให้กุ้งวุ้นเส้นและเครื่องเทศเข้ากัน และใส่ผัก ที่เป็น ผักทำให้เกิดกลิ่นหอมอย่างเช่นขึ้นช่ายต้นหอม และ ผักชีเข้าไปส่วนหนึ่งนะคะ ผัดจนน้ำงวดและกุ้งเปลี่ยนสีเล็กน้อย เราก็จะทำการปิดฝา อบวุ้นเส้น ให้ตัวน้ำซอสดึงเข้าไปในเส้นวุ้นเส้นนุ่มฟูนะคะ แล้วก็กุ้งสุกได้ที่ เมื่อกุ้งสุกได้ที่เสร็จเรียบร้อย และสังเกตดูแล้วว่าวุ้นเส้นไม่มีความหยาบกระด้าง เราก็จะทำการเปิดฝาและใส่ผักอีกส่วนหนึ่งที่เราเตรียมไว้ รอบนี้เราจะไม่ปิดฝาแล้วนะคะ เราจะทำการคนให้ผักสลดเท่านั้นเพื่อได้กลิ่นหอมจากตัวขึ้นช่าย ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ และเป็นแนวทางในการทำอาหาร ไว้กินกันในครอบครัวที่กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ช่วยกดติดตามช่องแม่ขมหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ เผื่อจะได้นำสูตรอาหารมาทำคลิปดีๆ สามารถทำกินกันได้ที่บ้าน ไว้เลี้ยงญาติ หรือว่ากินกันในครอบครัวในวันหยุด เป็นเมนูที่ง่ายและอร่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Come on, just take my hand. 'Cause our life is irreplaceable.